นี่นะชาวบ้านเพิ่นเดี๋ยวสอบถามชาวบ้านแถวๆนี้ก่อน สอบถามหน่อยว่าผมสิไม่เฮ็ดห้องน้ำให้นี่ อันเห็นด้วยหรือเปล่า
โอ้ก็เฮิมเลยไก่
ฮะ
เฮิมเลย
เห็นด้วยเนาะ
เออ
ว่าจะทำห้องน้ำให้แกแล้วก็เอาไปขอมิเตอร์น้ำให้
เออแม่
โอเคเนาะอันนี้ย้ายอยู่หลังนี้เนาะ
ตัวไหนดวงใหญ่ดาวไหนดวงใหญ่แอด
อ๋อ พุ่นบ่
เออ
อ๋อยายอยู่หลังพุ่น เดี๋ยวสิมาเฮ็ดห้องน้ำให้เพิ่น
อืม
ส่วนบ้านเพิ่นนี่ก็อาจสิ มาพิจารณาที่หลังอีกทีหนึ่ง
เออแม่นะก่อน
เนาะ แต่ว่าบ่ได้ปะบ่ได้ทิมเฮือนก็ได้ ห้องน้ำเดี๋ยวเฮ็ดให้เบื้องต้นไปก่อน เดี๋ยวมื้ออื่นดำเนินการมื้ออื่นเลย
เออสักทีให้กี่ตุนะ
อ่ะอันนี้ชาวบ้านเพิ่นก็เห็นด้วยนะถาม10 คนก็เห็นด้วย10 คน ไม่มีใครคัดค้านนะทุกท่าน
เห็นด้วยมาลาบุยยัง
ไม่มีใครคัดค้านมีแต่คนเห็นด้วยดีมาก นะ
อันไหนอดตาอันไหน
ชาวบ้านนะ ถามทุกคนนะในแถวนี้เขาก็อยากให้ทำ นะอยากให้มาทำห้องน้ำให้เพราะว่าลำบากเนาะเวลา ฝนตกแดดออกเพิ่นปวดห้องน้ำปวดอะไรเพิ่นก็เกรงใจไม่กล้าไปขอบ้านอื่นบ่อย นะเพิ่นก็อาศัยเข้าป่าเข้าอะไรเอาเพราะตรงโน้นมันจะมีป่าอยู่ต้องเดินไปไกลอยู่พอสมควร ตรงโน้นนะทุกท่านมันมีป่าอยู่ แต่ว่าต้องเดินไกลอย่างว่าแหละกลางค่ำกลางคืนด้วย แกก็อายุเยอะนับวันแกอาจจะเดินไม่ค่อยสะดวกหัวโค้งหัวเข่าไม่ดีอะไรประมาณนี้ ฮะ วันนี้พามาดูจุดนะ เดี๋ยวเราก็จะเดินทางกลับนะทุกท่าน ส่วนคนบ้าเห็ดก็กำลังไปสอยเอากฐินของชาวบ้านอยู่
แต่เหยียบกินค่อยมาแล้วบ่
โอ้เจ้าไปเอาของเขาอีกแล้วบ่
เอาจะเป็นอะไรเนาะ เจ้าก็แปลกมนุษย์มนากระถินเขาไม่ได้ขี้ทีนี่เจ้าเหยียบกระถินค่อยหมดแล้วนี่
เหรอ ค่อยมาเห็นเนาะ ก็นึกว่าใบไม้มันร่วงค่อยเหยียบแล้ว โอเคครับผมก็ฝากไว้เท่านี้ทุกท่านสวัสดีครับ
เยอะ